สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ถล่มต่อเนื่อง เครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มทำลายตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah หลายแห่งเสียหายยับเยินควันฟุ้งกระจาย และกองทัพอิสราเอลบุกปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาได้เป็นจำนวนมาก และพบหลายชาติร่วมกันส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวปาเลสไตน์ผ่านทางกองทัพอากาศ เพื่อให้ถึงมือประชาชนชาวปาเลสไตน์และป้องกันกลุ่มก่อการร้ายฮามาสขโมยไป แต่แม่เจ้ายังพบกลุ่มก่อการร้ายฮามาสขโมยรถความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของ ยู เอ็น ที่มอบให้ชาวปาเลสไตน์เอาปืนจี้ปล้นไปอีกแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับส่งเครื่องบินรบเทพทั้ง เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก เอฟ สามสิบห้า นะครับ โดยจากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ส่งเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบห้า นะครับที่กองทัพอิสราเอลส่งมาเล่นงานกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนที่มีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับ โดยกิจกรรมของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลในชั่วโมงที่ผ่านมานั้นกองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่ามีเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอิสราเอลนะครับที่เป็นเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบห้า นะครับโจมตีเป้าหมายหลายแห่งในพื้นที่เมืองเซโลเทีย บินเจล อาเบซากีนะครับทางตอนใต้ของเลบานอนที่มีภาพเหตุการณ์ที่ประชาชนชาวเลบานอนและกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นั้นถ่ายวิดีโอไว้นะครับที่มีแสดงให้เห็นว่ามีเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลที่ถูกระบุว่าเป็นเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบห้า นะครับยิงระเบิดเจแดมถล่มใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah หลายแห่งด้วยกันนะครับทางภาคใต้ของเลบานอนหลายเมืองด้วยกันนะครับส่งผลให้ระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลหล่นใส่หัวสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah และเล่นงานคลังอาวุธฐานทหารและศูนย์ปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ได้หลายแห่งด้วยกันนะครับจนทำให้เกิดกลุ่มควันขโมงฟุ้งกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางเลยนะครับมองไกลๆยังแรงขนาดนี้ควันฟุ้งขนาดนี้อยู่ใกล้ๆคงจะหายใจไม่ออกหรือไม่ก็โดนเศษสะเก็ดระเบิดจากระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลไปเรียบร้อยแล้วนะครับงานนี้ทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah เสียฐานทหารเสียสมาชิกอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ได้ยิงจรวดใส่ตำแหน่งของประเทศอิสราเอลกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็โจมตีตอบโต้แบบสาสมเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มยิงระเบิดเจแดมและอาวุธหนักต่างๆของกองทัพอิสราเอลใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นจุดปล่อยจรวดหรือจุดปล่อยขีปนาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับงานนี้ ก็กินระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลไปเต็มๆควันขโมงไปทุกทิศทุกทางเลยนะครับพี่น้องคาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากและเสียยุทโธปกรณ์ทางอาหารจำนวนมากแน่นอนที่ไปแก่งเท้าหาเสี้ยนนะครับอยู่ดีไม่ว่าดีไปโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลเพื่อช่วยฮามาสที่ฮามาสไปทำชั่วต่อประเทศอิสราเอลไปสังหารหมู่ประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาแบบนั้นงานนี้ก็ถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีสวนกลับอย่างสาสมนะครับทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเกลื่อนดับสยองไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าสามารถบุกปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนและสามารถยึดคลังอาวุธขนาดใหญ่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้ด้วยนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่านักสู้จากหน่วยแม็กแลนของกองทัพอิสราเอลหน่วยคอมมานโดเข้าร่วมการต่อสู้ทางทิศตะวันตกของเมืองคานยูนิสและบุกโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้โจมตีโต้กลับเช่นกันนะครับแต่กองทัพอิสราเอลมียุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าสามารถกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายสิบคนในแต่ละวันนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ และกองทัพอิสราเอลนั้นโดยกองกำลังแม็กแลนของกองทัพอิสราเอลได้จับกุมกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนและพบอาวุธยุทโธปกรณ์และคลังอาวุธขนาดใหญ่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอีกด้วยนะครับและนักสู้ของกองทัพอิสราเอลได้สามารถกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากผ่านการปะทะกันระยะสั้นๆนะครับทั้งการซุ่มโจมตีโดยกองทัพอากาศอิสราเอลและการปะทะกันซึ่งหน้าและการยิงโดยตรงจากทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือของกองทัพอิสราเอลช่วยกันโจมตีนะครับและในการต่อสู้ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสกับกองทัพอิสราเอลหลังจากที่กองทัพอิสราเอลปลิดชีพฮามาสได้หลายคนแล้วกองทัพอิสราเอลได้เผยอาวุธหลายสิบชิ้นนะครับและมีอาวุธยัดอยู่ใต้เตียงชาวบ้านนะครับและมีระเบิดมือจรวดหัวรบเครื่องยิงจรวดและอีกหลายอย่างนะครับที่กองทัพอิสราเอลค้นพบจากฐานกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ใช้อาคารของพลเรือนเป็นฐานก่อการร้ายนะครับและนำมาสู่การถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอแสดงให้เห็นว่ามีอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากถูกยึดด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลหน่วยแม็กแลนหน่วยนี้นะครับพี่น้องงานนี้ก็สามารถปลิดชีพฮามาสได้และยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของฮามาสได้จำนวนมากไม่สามารถนำไปใช้ทำลายทหารอิสราเอลได้ต่อไปนะครับและส่งฮามาสไปรายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือโยบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่าหมายถูกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีต่างชาตินะครับที่ใจบุญช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์นะครับด้านมนุษยธรรมโดยการส่งสิ่งของเครื่องใช้และอาหารการกินผ่านทางกองทัพอากาศและผูกกับร่มชูชีพปล่อยลงมาบริเวณทะเลนะครับเพื่อป้องกันกลุ่มก่อการร้ายฮามาสขโมยไปเหมือนที่ผ่านมานะครับที่มีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชอบขโมยข้าวของเครื่องใช้และอาหารการกินของชาวปาเลสไตน์ที่ต่างชาติมอบให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาครับเพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมโดยข่าวนี้นะครับรายงานไว้ว่าภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างประเทศระหว่างประเทศอิสราเอลและประชาคมระหว่างประเทศทั้งจอร์แดนฝรั่งเศส สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อียิปต์และสหรัฐอเมริกา มีการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แก่ประชาชนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาในพื้นที่เมืองราฟานะครับ ที่มีแพ็กเกจส่งอาหาร ส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นจำนวนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ชุดนะครับ เพื่อประโยชน์ของผู้ลี้ภัยในฉนวนกาซาตอนใต้ และบริเวณโรงพยาบาลสนามจอร์แดนด้วยนะครับ ในเมืองคานยูนิสว่าอย่างนั้นนะครับ โดยปฏิบัติการดังกล่าวดำเนินการโดยการประสานงานกันระหว่างกองพลความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของกองประสานงานฉนวนกาซาและคณะกรรมการประสานงานหน่วยประสานงานกิจกรรมภาครัฐในดินแดนกองพลที่ เก้าสิบแปด และกองทัพอากาศของอิสราเอลและสมาคมระหว่างประเทศนะครับ ดังนั้นในช่วง สอง วันที่ผ่านมานั้นมีการทิ้งพัสดุอาหารมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ห่อในจุดต่างๆ ประมาณ สิบเจ็ด จุดนะครับ ตามแนวชายฝั่งทางใต้ในฉนวนกาซา โดยส่งจากเครื่องบินนะครับที่ส่งของให้ชาวปาเลสไตน์ทางเครื่องบินของอเมริกา อียิปต์ อาหรับเอมิเรตส์ ฝรั่งเศสและจอร์แดนนะครับ เพื่อส่งความช่วยเหลือต่อชาวปาเลสไตน์โดยตรงนะครับ และเป็นการป้องกันไม่ให้ฮามาสมาขโมยข้าวของจากประชาชนชาวปาเลสไตน์ไปได้เหมือนที่ผ่านมานะครับ หรือขโมยได้ก็ขโมยได้ไม่เยอะนะครับ และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่โจรปล้นอีกแล้วนะครับ เมื่อได้มีคลิปเหตุการณ์ที่มีรถของ ยู เอ็น นะครับ หรือ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ที่เป็นรถขององค์การสหประชาชาติที่ช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ส่งของด้านมนุษยธรรมให้กับชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาตอนใต้นะครับ แต่แล้วก็มีกลุ่มโจรนะครับ กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาปล้นรถบรรทุกเหล่านี้ไปที่ขนของเพื่อมาช่วยชาวปาเลสไตน์ แต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นกลับนำไปไว้เพื่อพวกพ้องตัวเองไปไว้ให้ผู้นำฮามาสอย่างยายาซินวาในอุโมงค์ใต้ดินแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่ได้ทำเพื่อประชาชนชาวปาเลสไตน์แม้แต่น้อยนะครับทำเพื่อพวกพ้องตัวเองทั้งนั้นนะครับ ชาวโลกก็ตัดสินได้แล้วว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่นะครับ เพื่อชาวปาเลสไตน์หรือเพื่อพวกพ้องตัวเองเพื่อการก่อการร้ายในการที่อยากให้ชาติมุสลิมบริจาคเงินให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาเยอะกันแน่นะครับท่านผู้ชมก็ตัดสินเอาแล้วกันนะครับว่าเหตุการณ์เป็นมายังไง ลักษณะนี้ชี้ให้เห็นแบบไหนนะครับ ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆว่าต่อไปขอบคุณมากครับ